สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกนะคะครีมที่อุ้มใช้อยู่เป็นประจำนะคะ หลังจากที่ผิวตอนนั้นนะคะเป็นสิวอยู่เป็นสิวมาประมาณเกือบปีนะคะ ที่ตอนนั้นน่าจะบอกก่อนว่าก็คือไปร้านทำไปร้านสระผม ก็คือไปสระผมที่ร้านตลอดเป็นประจำแล้ว ปกติไม่มีสิวเลย แล้วสิวมันก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นทั้งอักเสบอุดตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยก็เลยเริ่มสังเกตตัวเองว่าทำไมถึงสิวขึ้น ก็เลยรู้ว่าอ้าวเราไปร้านสระผม แล้วทีนี้พอหลังจากนั้นก็เลยเลิกหยุดไปร้านสระผม แล้วก็ก็เลยรู้ว่าตัวเองเนี่ยอาจจะแพ้ยาสระผมที่เขาสระให้เรา หลังจากนั้นนะคะ อุ้มก็เลยรักษาสิวด้วย ไบโอไมล์ตัวนี้นะคะ ก็ทามาประมาณหกเดือนได้นะคะ แล้วทีเนี้ยสิวมันก็จะเริ่มหายไป ตอนนี้สิวหายไปหมดแล้ว แล้วก็ หน้าก็ผิวก็ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ อันนี้นะคะ ก็ใช้เป็นประจำค่ะ ทุกวันเช้าเย็นทาไปเลยแบบนี้ ทาไปเลยนะคะ ใช้ไบโอไมล์ตัวนี้ ทาทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ไม่มีสิวแล้ว มีบ้างประปรายแบบเพราะว่าหน้าร้อนเนาะผดมันก็ขึ้นง่าย ตอนนี้ก็ไม่มีสิวแล้ว ก็ใช้ไบโอไมล์ตัวนี้นะคะ ทาเป็นประจำเช้าเย็นทุกวัน อืม